ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจเพนรถบ้านนะคะ ตอนนี้เราอยู่กับรายการ มายคาร์ มันดี ตอนนี้นะคะเรามีรถเข้าใหม่นะคะ เยอะมากเริ่มต้นที่ สามแสน บาทเท่านั้นนะคะผ่อนสบายๆนะคะ เริ่มต้นที่ ห้าพัน บาทเท่านั้น เจเพนแอบกระซิบว่าขายแค่นี้พอ ขายอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ขายเอาสังคมนะคะ ขายเอาสังคม ตอนนี้เข้ามาใหม่ สี่ คันรัวๆใครที่เป็นสาวก Toyota Revo นะคะ อยากให้เห็นบรรยากาศเนาะเราอยากให้เห็นรถที่เราเอามาขายจริงๆนะคะ บอกเลยว่าตรงปกไม่จกตาแน่นอนนะคะ ใครชอบนะคะฝากไว้ด้วยนะคะ Revo สี่ คันนี้นะคะ ถูกใจนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทีมงานคุณภาพของเจเพนรถบ้านไว้ด้วยนะคะ ฝาก Revo สี่ คันนี้ไว้ด้วยนะคะ ชอบคันไหนรีบเอาปากกามาวงและทักแชทได้เลยนะคะ มีคันเดียวแล้วคุณบอกเลยว่าคุณได้รถที่เจนเจเพนไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ใครชอบสนใจนะคะ ติดต่อช่องทางด้านล่างนี้มาได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ